ไปเรียกเอา เออ เรียกเอาผู้ละอัน
เอ อจังซี่ล่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยตัวเนาะ
มึงแหน่ เอาผู้ละอันละอัน อย่าถือตาไปเด้อ
ปุ๊บว่าพ่อใหญ่นี่แม่เบิ้ง กินเฮียกินเฮียค่ะ เดี๋ยวปาดก้อนปาดก้อน
นั่งกินงอมงอมเงียบเงียบอยู่ <laughs> ก็บ่ยากกันเด้ล่ะ
เอา
โอ้ยโอ้ยอย่าตีกัน
แน่แน่อย่าตีกันลงไปข้างล่างเด้อ
อย่าตีท่านผู้ชม
เป็นหมูเลี้ยงคักเนี่ย <laughs> เป็นหมูเลี้ยงเป็นหมูเลี้ยงคักเนี่ย
เอาเอา เดี๋ยวปาดก้อนโอ้ยเหือ เอา นั่นมันสิกิน
นั่นมันกินบ่ได้
มันกินบ่ได้ที่ปาดให้นี่มือเอามือนี้โอ๊ย
เฮ้ย
เออเออเออได้ยาเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอย่ากัดกัน
ต้องเป็นกรรมการ
แซ่บบ่ละ แซ่บบ่ เฮ้ย แซ่บบ่แซ่บเสี่ยวไม่กินอีก ปูดปลูกมันงวดรุ่นเสี่ยวไม่กินอีกเด้อ
ให้ปลูกมันมัน
ให้ปลูกมันมันเด้อพ่นน่ะ คักแน่พี่น้อง หลายหลายอยู่วัดธรรมมะฮ้อ